อ๋อ
โอ้เป็นห้องโถง
เป็น ซอกหิน
โอ้โหเห็นแล้วอยากอยู่เลยอะ
ก็
เห็นแล้วตาต้องต้องมาบวชอยู่ด้วยกันไหม
<laughs> ผมยังมีภาระอีกครับ ลูกชายยัง เรียนไม่จบเลยครับ
เหรอ
เอ๊ะ ต้องเตรียม memory มาหลายอัน ผ่านแบตเตอรี่ ชาร์จ
ใช่ ถ้าเป็นไฟฉายนี่หมดแล้วมั้งเนี่ย
อืม
แบตไอ้ถ่านหมดไปแล้วเนี่ย
ยังนี่นะไฟฉาย
เหรอ
อืม
ไฟฉายนี่เขาใช้ ไฟระบบอะไรมั้ง
ฉายก็ เอาแบบระบบดีๆหน่อย
โอ้โหโถงนี่น่าเล่นน้ำจังเลยเนี่ย มีอ่างพอดีเป็นอ่างพอดีเลยนะ โอ้โห โอ้ดีจริงเลย อืม
ตรงนี้มีย้อยเลย
อืมเนี่ยโอ้สวยงามมากเลย
แล้วก็
สาธุให้ลูกได้มีบุญวาสนาบารมี ได้มีโอกาสมา เที่ยวที่นี่อีกเนี่ยเป็นแถวเลยโยมเนี่ย อืมเกาะเป็นแถวเลยอะ
หินดำ
อืม
หินดำหินดำ
หินดำเกาะเป็นแถวเลยเนี่ยอาจารย์ขึ้นไป
อันนี้คือบาทคว่ำทรงบาทคว่ำ
อ๋อสมบัติข้ามขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อืม
นี่นี่ขึ้นตรงนี้
อืม
นี่ขึ้นตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้มีที่เดินขึ้นตรงนี้เออปาบาทคว่ำไปดูดิ
อืม
โอ้สวยงามมากเลย
หินทรงบาทคว่ำ
โอ้มีประวัติไหมครับพระอาจารย์
อืม ไม่มี เป็นลักษณะเหมือน
ธรรมชาติครับ
อ่า
โอ้ สมบัติคว่ำโอ้
ลักษณะเหมือน
กว่าจะเป็นรูปลักษณะนี้ได้ก็
เป็นพัน
ไม่รู้กี่ล้านปีแล้วครับเนี่ย
เออเป็นล้านปีนะ
อ่า
กว่าจะย้อยลงมาเป็นอย่างนี้โอ้ถ้าคนยังเป็นชั้น
อืม
หลั่นอีกเยอะแยะเลย
อืม เป็นซอกเป็นชั้น
อ่า
เป็นหลืบเข้า
โอ้โห
อืม
โอ้ถ้าเรามาเองก็มาไม่ถูกไงเนี่ย
โอ้ ไม่กล้าเข้าอะ
หลงเลยเนี่ย โอ้น้ำย้อยมาค้าง โอ้พระอาจารย์ก็พากลับทางใหม่เนี่ย
ทางเก่าแล้ว
เหรอ ทางเก่าเหรอ ขามาเราไม่เห็นบาทคว่ำนะ
เห็น
เหรอ
เห็น แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจดู
อ๋อ
จะลงได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ เพราะไม่ได้ถ่ายอะไร นี่นะ ต้องมือโล่งๆก็ได้ ต้องเอากล้องติดหัวที่หลัง
เออ
ต้องเอากล้องติดหัวแบบไฟฉายเออนั่นแหละอย่างนั้นแจ๋วเลยต้องซื้อสายรัดติดหัวมา
มีกล้องติดหัว เพราะว่า ถือมือนึงมันไม่ถนัด
อืม เดี๋ยวคราวรอบสองกัน รอบสองก็คล้องติดหัว เดินสบายเพราะคล้องติดหัวเราจะไม่ต้องจับพละไง
อืม น้ำใสปิ๊งปิ๊งแล้วใครจะอาบน้ำ
อ่า โอ้โห
บ่อสุดท้าย
พ่อเนี่ยอาจารย์เดินคนเดียวเหรอครับเนี่ย
อืมเดินคนเดียว
โอ้โห
โอ้โห
ลงทุนหน่อย โอ้
มีความ
โอ้สบายเลย
มุมานะมุ่งมั่นมากเลยนะ ลูกลูกศิษย์ไม่มีมาช่วยเลยแถวนี้
แห่งนี้ก็แห่งนี้ก็เล่นน้ำสบายนะ เล่นได้ป่ะน้ำอาจารย์ น้ำในนี้เล่นได้ไหม
ได้
ได้
เออ
อืม
เขาก็เอาไปใช้ไว้อาบอยู่นี่เหรอ
ไม่ได้ใช้ เล่นได้อาบได้
โอ้
ดูดิอะไรนั่นเรียกอะไรอะไรรังผึ้งเหรอ
อ่า มาต่อ
ลังต่อลังต่อ
รังต่อ
โอ้ได้โชคลาภจะได้ต่อโชคต่อลาภนะ ได้ต่อโชคต่อลาภนะ จะได้เข้ามาเที่ยวอีก เออเดี๋ยวต้องหาคณะทัวร์มาเที่ยวแล้วครับอาจารย์ เดี๋ยวมีโอกาสจะหาคณะทัวร์มาเที่ยว
อ๋อครับผมสาธุสาธุ
หาทอดพระป่า
อืม
พระป่ามาทำติดไฟ
อืม
ติดไฟติดอะไรทางเดินให้มันทำบันไดทางเดิน
อืม อืม
บันไดลง ทำบันไดลง
ครับ ทำบันไดลงให้ดีเดินโอ้สบายเลยเนี่ย ในทัศนศึกษาถ้ำ ศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำมีอายุเป็นหลายล้านปี
โอ้
เป็นล้านปีนะ
ไม่รู้กี่ล้าน
ไม่รู้กี่ล้านปีนะ
ยุคยุคไหนก็ไม่รู้
อืม โอ้สามารถเข้ามาอยู่ได้สบายเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยอาจารย์มันมานั่งวิปัสสนาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เนี่ย
โอ้ที่นั่งเหรอ
เออ
อืม
เนี่ย
มันได้นะหินแข็ง
โอ้เออมีที่นั่งสบายเลยเนี่ย
นั่งวิปัสสนาครับ
อืม โอ้โห อ้าวดีจังเลยเนี่ยที่นั่งมีให้พร้อมเลยเนี่ย เป็นหินดำ ที่ก่อตัวกันเป็นแท่งให้นั่งสบายเลย โอ้โห
พระอาจารย์มณะติดอยู่กี่วันนะ
หก วัน
หกวัน
หกวันออก
โอ้โห
โอ้โหท่านอยู่ไงเนี่ย
หก
ชันน้ำตรงไหน
นี่ลูกปู
ฮะ
ลูกปู วิ่ง
อืม
ไว้ ลูกมัน
อ๋อลูกปูเป็น แอ่งลูกปู
เนี่ยจะสูบบ่อนั่นมาลงเนี่ย
อ๋อ
อืม
ให้มันเพราะว่าอยู่ข้างล่างมันมากระท่อมันจะได้ดึง ดึงน้ำออก
อ๋อนี่ก็เดินลงเข้าไปได้นะ
โอ้มีทางลงมาอีกอ่ะ
เดินได้ เดินลงไปได้แต่มันเอียงลาด
ไม่ทะลุใช่ไหม
ไม่ทะลุ
อืม
ไปก็ข้างล่างก็มีน้ำเป็นแอ่งใหญ่
โอ้ โอ้โห โอ้ยทำไมเข้ามาเสียดายตายเนี่ย
เสียเที่ยวเสียเที่ยว
แม่ ครับ อันนี้เป็นอะไรกันนะพระอาจารย์เนี่ย
อ่าบางคนก็ว่าเหมือนศิวลี
โอ้
บางคนเคยเห็นแต่แม่เจ้าแม่กวนอิมก็ว่าเหมือนเจ้าแม่กวนอิม
คล้ายๆพระศิวลี อ๋อ มูมีเป็นเพชรเพชรพลอยๆเลยก็ถ่ายคล้ายๆที่โยมเนี่ยนะจะคล้ายพลอยเลยไหมน่ะ น่ะ
อืม
น้ำ
จะคล้ายพลอยอ๋อ
น้ำ
โอ้สวยงามมากพระอาจารย์บอกเป็นเหมือนพระศิวลีใครได้มากราบมาไหว้ก็โชคลาภแล้วพระศิวลีเนี่ย
อืม
อืม โอ้โห
โอ้
โอ้ยเนี่ยได้มา มาศึกษาที่นี่แล้วไม่อยากไปไหนแล้ว
อืม สวยดี
อยากมาเที่ยวแต่ที่นี่แล้วเนี่ย
อืม อืม แต่หน้าหน้าแล้งอากาศจะดีกว่านี้
ครับหน้าแล้งประมาณเดือนอะไรครับอาจารย์
นี่ก็
เมษา
กุมภามีนานี่แหละ
อ๋อ ก็มาให้มันห่างๆฝนหน่อย
เพราะว่าอากาศมันถ่ายเท
ครับ ต้องมาช่วงห่างๆฝนหน่อยเนาะมีนา
นี่ยังดูอับๆเนาะ
ให้มันแบบแห้งๆแห้งๆหน่อย
อากาศมันไม่ถ่ายเท
โอ้
เทน้อย
ถ้าข้างบนฟ้าเป็นไงบ้างดูดิน่ะ บนฟ้าสิโอ้โหสวยมากเลยฮะอุ้ยตรงนี้แม่ง
ข้างคาวกันเลย
ขาวเกาะเป็นกลุ่มเลยอะ
ข้าว แข้งแคว
ขาวเกาะกันเป็นก้อนเลย
อยู่กันเป็นจุกเป็นจุก
โอ้โห
กลัวผี
โอ้
<laughs>
โอ้ข้างบนสวยงามมากเลยดูเลยนะเป็นโพรงสูงมากเลยฮะ
กลัวผีผีเกาะกันเป็นจุก
เป็นเหมือนกับฝ้าท้องฟ้าเลยฮะ
อ่า
ตรงนี้เป็นโถงคล้ายๆท้องฟ้าเลยครับอาจารย์
อ่า
โอ้โห
ธรรมชาติสร้างมา
อ่า
นี่ห้องโถงสูงเลย
ตรงนี้
อ่า
แมมมอสใช่ป่ะเนี่ย
นะ
แมมมอสนี่ขาแมมมอส
ขาช้าง
อืมจำทางได้แล้วอาจารย์
อ่า
<laughs> อาจารย์ก็บอกจำทางได้เนาะขาแมมมอส
ขาช้างขาแมมมอส
โอ้โห
เห็นไหม
นู่นไงทางออกนู่นน่ะ
ใช่
อ่า
เห็นแสงแล้วนะ
แสงร่ำไร จะได้ไปเกิดใหม่
อ่า เห็นโอ้สวยงามมาก
แสงโลกมนุษย์ แสงโลกมนุษย์
โอ้ยสวยงามมากเลยนะ ถ้า ถ้าโยมเขาไม่บอกก็อดเลยนั่นน่ะ
อ่า
ไม่ได้เข้าเลยผมก็นึกว่าอาจารย์ดูแลอยู่เฉยๆไม่ได้เข้ามาในนี้
เออเข้ามาในนี้
อ่า
อืม
โอ้โห จะลำบากต้องทางลงหน่อยนะอาจารย์เนาะ
อ่า
ถ้า
เนี่ย
ถ้าเทเป็นปูนลงมาจะดีไหม
ฮะเหล็กแล้ว
เป็นปูน
เอาเหล็กยิงจากนู่นมาพาดเนี่ยก้อนเนี่ย
อ่ามันจะลงสะดวกหน่อย
แล้วก็ลงมาอีกช่วงหนึ่งเหรอ
แล้วก็ทำตรงนี้สักล็อกหนึ่งเป็นสองล็อกเลย
อ่านั่นแหละแจ๋วเลยครับอาจารย์เนาะ
อ่ายิงจากนู่นมาพาดบัดหินเนี่ย
อ๋อ